โอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ <laughs> แรงจัง
นี่นิสัยไม่ดีแกล้งแม่ เนี่ยด้วง
นี่มีด้วงตัวน้อยด้วย มาดูมาดูมาดู
เอ้ยอย่าลุงดิด้วงจุกขี้
กิจกรรมครอบครัวครับผม <laughs> ต้องทำ น้องหลบ
เขย่าด้วยสิเคลียร์มันจะได้ไปเยอะ
มันหนักอยู่ ถ้าแห้งแล้วกำลังดีเลย ซุยกำลังดีเลย
มานี่ มาเร็ว
จะมืดแล้ว
ๆโอ้เดี๋ยวเคลียร์ไม่ได้ไปเล่นหรอก
มาทั้งครอบครัวครับครอบหลบแม่แล้วหลบแม่
ขวางทำไมเนี่ย ไอเกียร์ก็แหกใหม่สิเนี่ย
พ่อเจอตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ดำดำดีเลย
นี่นะฮะด้วงจุกขี้ยังไม่ตาย
มานี่ มาเร็ว
จะมืดแล้ว
ๆโอ้เดี๋ยวเคลียร์ไม่ได้ไปเล่นหรอก
มาทั้งครอบครัวครับครอบครัวกำลังสวยเลยตรงนี้ โอ้ เราก็ไม่น่าไป เอาดินเอาอะไรนี่ดินนี้นะลูกเนาะ ปลูกทุเรียน โอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ <laughs> โอ้กำลังสวยเลยตรงนี้ โอ้ เราก็ไม่น่าไป เอาดินเอาอะไรนี่ดินนี้นะลูกเนาะ ปลูกทุเรียน น้องหลบ
เขย่าด้วยสิเคลียร์มันจะได้ไปเยอะ
แรงจัง
นี่นิสัยไม่ดีแกล้งแม่ เนี่ยด้วง
นี่ไง นี่ไงด้วงลูก
ยังตะตุยยัง
ตุยเนาะ วันนี้มาตัก ปุ๋ยหมักผักตบชวาครับผมเอาไปทำปุ๋ยปลูกผักครับผม
โอ้เล็บดำอีกแล้วมาเอามา
ด้วง
น่าจะหมักไว้นานแล้วครับเนี่ยจนเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ย ครับผมแรงจัง
นี่นิสัยไม่ดีแกล้งแม่ เนี่ยด้วง
ดำซุยเป็นปุ๋ยแล้วครับ ปลูกผักน่าจะสวย
อยากได้แบบนี้
สวยมากเลยครับ
ช่วยกันทำไอ้
แกล้งแม่อีกแล้ว รู้อยู่ว่าแม่เขาไอ้นี่อยู่เขาชอบ น่าจะหมักไว้นานแล้วครับเนี่ยจนเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ย ครับผม นี่ไง นี่ไงด้วงลูก
ยังตะตุยยัง
ตุยหรือมั้ง น่าจะหมักไว้นานแล้วครับเนี่ยจนเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ย ครับผม น้องหลบ
เขย่าด้วยสิเคลียร์มันจะได้ไปเยอะ
เอ้ยอย่าลุงดิตู้จุกขี้
กิจกรรมครอบครัวครับผม ต้องทำหลบแม่แล้วหลบแม่
ขวางทำไมเนี่ย ไอเคียก็แหกใหม่สิเนี่ย
พ่อเจอตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ดำดีเลย
นี่นะฮะด้วงจุกขี้ยังไม่ตาย
มานี่ มาเร็วๆ
จะมืดแล้ว
โอ้เดี๋ยวเคลียร์ไม่ได้ไปเล่นหรอก
มาทั้งครอบครัวครับครอบ
นี่มีด้วงตัวน้อยด้วย มาดู
น้องหลบ
เขย่าด้วยสิเคลียร์มันจะได้ไปเยอะ
ตัวยุ่ง <laughs> กำลังดีเลยครับ หมักได้ที่พอดีเลยเนี่ย โอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ <laughs> โอ้โหด้วงก็เยอะ
เป็นไร
โอ้โหด้วงก็เยอะ
เป็นไร
ไอตัวเล็กเนี่ยน้องเนี่ยเอาไปให้ไก่ เต็มครบยัง
ตั้งเลยค่ะ
เดี๋ยวให้มันแห้งกว่านี้ก็ค่อยมาเอาใหม่ น้องหลบ
เขย่าด้วยสิเคลียร์มันจะได้ไปเยอะ
ไอตัวเล็กเนี่ยน้องเนี่ยเอาไปให้ไก่ เต็มครบยัง
ตั้งเลยค่ะ
เดี๋ยวให้มันแห้งกว่านี้ก็ค่อยมาเอาใหม่ ผักตบที่เขาเอาขึ้นมาหมักไว้ครับเดี๋ยวมันก็ย่อยสลาย
เขย่า
เราเอาทำปุ๋ยครับ
ยายเขย่า
ไอตัวเล็กเนี่ยน้องเนี่ยเอาไปให้ไก่ เต็มครบยัง
ยังเหลืออีก
เดี๋ยวให้มันแห้งกว่านี้ก็ค่อยมาเอาใหม่ โอ้โหด้วงก็เยอะ
เป็นไร
มันหนักอยู่ ถ้าแห้งแล้วกำลังดีเลย ซุยกำลังดีเลย
ยังไม่ตาย
น้องหลบ
เขย่าด้วยสิเคลียร์มันจะได้ไปเยอะ
ไอตัวเล็กเนี่ยน้องเนี่ยเอาไปให้ไก่ เต็มครบยัง
ยังเหลืออีก
เดี๋ยวให้มันแห้งกว่านี้ก็ค่อยมาเอาใหม่ ผักตบที่เขาเอาขึ้นมาหมักไว้ครับเดี๋ยวมันก็ย่อยสลาย
เขย่าเขย่าเขย่า
เราเอาทำปุ๋ยครับ แรงจัง
ยี่นิสัยไม่ดีแกล้งแม่ เนี่ยด้วง
มันหนักอยู่ ถ้าแห้งแล้วกำลังดีเลย ซุยกำลังดีเลย โอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ <laughs> ตัวยุ่ง <laughs> กำลังดีเลยครับ หมักได้ที่พอดีเลยเนี่ย
ขวางทำไมเนี่ย
หลบแม่แล้วหลบแม่
ไอเกียก็แหกใหม่สิเนี่ย
พ่อเจอตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ดำดีเลย
นี่นะฮะด้วงจุกขี้ยังไม่ตาย
โกยดูหัวเมียด้วยเด้อ
โกยใส่หัวเลยโคม
โอ้เล็บดำอีกแล้วมาเอามา
ด้วง
ผักตบที่เขาเอาขึ้นมาหมักไว้ครับเดี๋ยวมันก็ย่อยสลาย
เขย่าเขย่าเขย่า
เราเอาทำปุ๋ยครับ
เอ้ยอย่าลุงดิด้วงจุกขี้
ไปพูดเขาแล้วตาย
กิจกรรมครอบครัวครับผม <laughs> ต้องทำ
โกยดูหัวเมียด้วยเด้อ
โกยใส่หัวเลยโคม
ไปเอา
นี่ไง นี่ไงด้วงลูก
ยังตะตุยยัง
ตุยเลยมั้ง โอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ <laughs> โอ้โหกำลังสวยเลยตรงนี้ โอ้ เราก็ไม่น่าไป เอาดินเอาอะไรนี่ดินนี้นะลูกเนาะ ปลูกทุเรียนด้วยกัน มันจะได้ไม่ เสียเปรียบกัน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวหาว่าคนนู้นทำคนนี้ไม่ทำ
ก็เอาไปถมดิ
เอาดินเอาไอเหลี่ยม
ต้องเอาไปถมข้างๆเลย โอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ <laughs> โอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ <laughs> ผักตบที่เขาเอาขึ้นมาหมักไว้ครับเดี๋ยวมันก็ย่อยสลาย
เขย่าเดี๋ยวเขย่า
เราเอาทำปุ๋ยครับ โอ้โหกำลังสวยเลยตรงนี้ โอ้ เราก็ไม่น่าไป เอาดินเอาอะไรนี่ดินนี้นะลูกเนาะ ปลูกทุเรียน วันนี้มาตัก ปุ๋ยหมักผักตบชวาครับผมเอาไปทำปุ๋ยปลูกผักครับผม น้องหลบ
เขย่าด้วยสิเกียร์มันจะได้ไปเยอะๆ